ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกันเช่นเคยกับช่อง MARUKAN Channel ครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ที่เราเนี่ยได้ทำการเสนอบทความดีๆจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้มีความรู้ติดตัวในแต่ละวันให้มากๆขึ้นไปครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ มีความรู้ที่จะมาแบ่งปันเช่นเคยครับ หัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องเกี่ยวกับ ทำงานแล้วแต่ไม่รู้จะยื่นภาษียังไงนะครับ ความสำคัญของการเงินที่ควรปลูกฝังตั้งแต่ในโรงเรียนนะครับ ซึ่ง อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ The Matter นะครับ เชื่อว่า ฤดูยื่นภาษีที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ และจะกลับมาใหม่เรื่อยๆทุกๆปี ทำให้มนุษย์วัยทำงานหลายคน ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกโดยเฉพาะ First Jobber ที่เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆ ยังไม่ทันได้ปาดเหงื่อก็ต้องมาปาดน้ำตากับประสบการณ์ยื่นภาษี ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ทั้งที่เป็นเรื่องสำคัญขนาดนี้ แต่ทำไมที่โรงเรียนไม่เคยสอนเลยเนาะ ถ้าไม่ได้เรียนจบจากสายบัญชีโดยตรง ก็คงมีความคิดแบบนี้กันบ้างละ เพราะการเงินเป็นเรื่องใกล้ตัวและอยู่ในชีวิตประจำวันแทบจะทุกกิจกรรม แต่หลายคนกลับไม่เคยรู้วิธีจัดการกับมันมาก่อน หรือแม้แต่ในวิชาที่พลเมืองสมัยประถมศึกษา ก็จะบอกว่าพลเมืองที่ดีย่อมมีหน้าที่ต้องยื่นภาษี เมื่อถึงจุดหนึ่งที่มีอาชีพมีรายได้ถึงเกณฑ์ แต่ไม่ยักจะเห็นวิชาไหนที่สอนวิชาภาษีต้องยื่นยังไง คำนวณแบบไหน ลดหย่อนได้ไหม อะไรคือลำดับขั้น สอนก็เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น หรือในมหาวิทยาลัยช่วงใกล้ที่จะเรียนจบ ซึ่งต้องออกไปทำงานหาเงินด้วยตัวเอง ก็ยังไม่มีการสอนเรื่องนี้อย่างจริงจัง รวมถึงสังคมส่วนใหญ่อาจจะมองว่าการเงินยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวตัวเด็กนะครับ เพราะพวกเขายังไม่มีรายรับเท่าไหร่ แม้ว่าค่าขนมก็คือหนึ่งในรายรับที่ควรจัดสรรด้วยตัวเองก็ตาม รู้ไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปใช้อะไร แถมไม่ออกข้อสอบอีก ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว การเงินสำคัญอย่างมากในโลกของการใช้ชีวิตจริง อาจจะสำคัญยิ่งกว่ากระบี่กระบอง หรือท่องกฎลูกเสือที่ผู้ใหญ่เข้มงวดกันนักหนาเสียอีก เพราะการเงินส่งผลต่อความมั่นคงและคุณภาพชีวิตที่เราจะได้รับ หากเรามีจัดสรรและวางแผนการเงินที่ดีตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ตัดภาพมาที่ทุกวันนี้ บางคนทำงานมาเป็น10 ปีแล้ว แต่ก็ยังคำนวณภาษีเองไม่เป็น รวมถึงไม่สามารถบริหารรายรับและรายจ่ายของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย จริงๆแล้วหลักสูตรการเงินในโรงเรียนสำคัญแค่ไหน มีวิชาอะไรบ้างที่ใกล้เคียงพอจะให้เราได้คุ้นเคยกับการเงินมาบ้าง และเราควรเรียนแบบลงลึกตั้งแต่ยังเด็กๆเลยไหม THE MATTER นะครับ ได้ทักไปสัมภาษณ์ สุภฤกษ์ ปิติธรรมพร หรือแบงค์ co-founder ของโรงเรียนสอนการเงินสำหรับ W Academy ในฐานะที่เขาเป็นผู้ดูแลหลักสูตรเรื่องการเงินให้กับเด็กๆ ตั้งแต่วัย 7 ถึง 18 จริงไหมที่โรงเรียนไม่ค่อยสอนเรื่องการเงินเลย จริงๆนะปัจจุบันเรื่องการเงินสอดแทรกอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนอยู่บ้าง อย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษา ก็จะมีการสอนจดบันทึกรายรับรายจ่าย หรือในระดับชั้นมัธยมศึกษา ก็จะมีเรื่องเศรษฐศาสตร์ในวิชาสังคม ซึ่งการเงินก็คือการนำเศรษฐศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการจัดการ เพราะเศรษฐศาสตร์ก็เป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร หรือในที่นี้ก็คือเงิน เพียงแต่ยังไม่มีวิชาที่เป็นการเงินแยกออกมาเดี่ยวๆเท่านั้นเอง มนุษย์วัยทำงานหลายคนงงกับการยื่นภาษี แล้วสงสัยว่าทำไมโรงเรียนไม่สอนเรื่องนี้ ส่วนตัวนะครับก็มองว่าการเรียนเรื่องภาษีควรเริ่มที่วัยไหนครับ ถ้าเป็นเรื่องหัวข้อภาษีเลย อาจจะแบ่งเป็นช่วงวัย 3-4 ปีในมหาวิทยาลัยก็ยังทัน แต่ถ้าเป็นเรื่องบริหารจัดการเงินทั่วไป การบริหารรายรับรายจ่าย การวางแผนการออม หรือการวางแผนจัดการเงินหลังเกษียณ ผมว่าควรจะเริ่มตั้งแต่วัยเล็กๆ ที่ได้รับค่าขนมได้เลย หรือก่อนหน้านั้นก็เริ่มสอนได้เลย เพราะการเงินเป็นเรื่องที่รู้ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ปฏิบัติก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งต้องอาศัยการมีวินัยหรือการบ่มเพาะที่ใช้เวลาพอสมควร การเงินเป็นเรื่องที่รู้นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราอาจจะปฏิบัติไม่เหมือนกันก็เป็นได้ แปลว่าการเรียนเรื่องภาษีตอนประถมมัธยมศึกษา ก็คงจะดูเร็วและยากเกินไปไหมครับ คนตอบก็คือเขาบอกว่าใช่ครับ ยากมาก ก็จะดูไกลตัวเกินไป แล้วเด็กๆก็จะไม่สนใจ เพราะเรียนไปก็ยังไม่ได้ใช้ ควรจะเริ่มในช่วงมหาวิทยาลัย ก่อนที่จะมีรายได้ก็ควรจะรู้เรื่องนี้ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นในช่วงประถมมัธยมศึกษาควรเรียนหลักสูตรอะไรบ้างถึงจะเหมาะสมกับช่วงวัย ถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กเลยถ้าเริ่มตั้งแต่เด็ก เลยก็จะสอนให้เขาคุ้นเคยกับ เงินในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น เหรียญธนบัตร หรือดิจิตอล เพื่อเป็นเบสิกให้เขาชินกับการใช้จ่ายในหลายๆวิธี แต่ยังไม่ต้องบริหารว่าจะใช้มากน้อยแค่ไหนแค่ให้รู้วิธีของการใช้เงินก็พอ พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นการวางแผนระยะยาวมากขึ้น ต้องรู้ว่า รายรับของตัวเองมีช่องทางไหนบ้าง ได้มาจำนวนเท่าไหร่ การวางแผนจัดสรรงบประมาณ การใช้จ่ายก็จะเป็นระยะยาวมากขึ้น อย่างชั้นประถมศึกษาก็จะเป็นหลักสัปดาห์หรือหลักเดือน พอเขาเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเป็นหลักปี ถ้าเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายก็ควรรู้เรื่องการลงทุนประเภทต่างๆแล้ว การรู้เรื่องการลงทุนสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ 15-18 หรือ 20 ปี ก็จะตรงกับตอนเข้ามหาวิทยาลัยพอดี ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีหลักสูตรการวางแผนจัดการเงินหลังเกษียณ เด็กๆก็เรียนตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยเหรอ ได้ครับ ให้รู้คอนเซปต์ไว้ก่อนว่าการเกษียณคืออะไรแล้วทำไมถึงต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเพราะหลังจากเกษียณไปแล้วเราก็จะไม่มีรายได้เลย เราจะหาเงินจากไหนมา ครอบคลุมรายจ่ายที่คงคุณภาพชีวิตของเราได้ หลักสูตรเรื่องการลงทุนที่สอนในเด็กมัธยมศึกษาตอนปลายเจาะลึกลงไปมากแค่ไหน ถ้าเป็นในวัยมัธยมศึกษาตอนต้น ผมจะสอนว่าแค่ความหมายของการลงทุนคืออะไร รูปแบบของผลตอบแทนเป็นแบบไหน หรือความเสี่ยงมีอะไรบ้างแต่พอเป็นมัธยมศึกษาตอนปลายก็จะมีการวิเคราะห์มากขึ้นเช่นปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการลงทุนแต่ละประเภทบ้าง อะไรที่ส่งผลให้หุ้นขึ้นหรือหุ้นตก ก็จะลึกขึ้น พอเป็นมหาวิทยาลัยก็จะเป็นการลงทุนแบบลงลึกรายละเอียด เช่นอะไรควรลงทุนอะไรไม่ควรลงทุนเพราะอะไรบ้าง เหมือนการ จุดประกายให้พวกเขาได้เริ่มฝึกวินัยทางการเงินของตัวเองเร็วกว่าคนอื่น ถ้าเรารู้เรื่องการเงินตั้งแต่ยังเด็กๆหรือโรงเรียนมีหลักสูตรการเงินนำไปใช้ได้จริง ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดๆเลยคืออะไรบ้างครับ ที่แปลกใจคือตอนแรกเราคิดว่าการเงินจะเป็นหัวข้อที่เด็กๆเบื่อกัน สมมุติถ้าเดินอยู่ข้างนอกแล้วถามว่าสนใจมาเรียนการเงินไหม เด็กๆก็คงตอบว่าไม่หรอก แต่พอหลังจากที่เด็กๆได้มาเรียนแล้ว ได้เห็นว่าเป็นวิชาที่เอาประยุกต์ใช้กับชีวิตได้จริง แบบเรียนวันนี้พรุ่งนี้ก็ลองใช้ได้เลย เขาก็ดูมีส่วนร่วมมากขึ้นและมีความสุขที่จะได้เรียนเหมือนเป็นการจุดประกายให้พวกเขา ได้เริ่มฝึกวินัยทางการเงินของตัวเองเร็วกว่าคนอื่น เพราะในเรื่องของการเงินเราจะพูดตลอดเลยว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ หลายคนก็คงเป็นเหมือนกันใช่ไหม ถ้าเรารู้จักใช้เงินเป็นตั้งแต่5 ปีที่แล้วชีวิตเราคงจะดีกว่านี้ ถ้าเด็กๆได้เริ่มก่อน ก็เหมือนเขาได้นำเรา ไปก้าวหนึ่งแล้ว บางคนจบมาหลายปียังไม่ได้ยื่นภาษีเลย ผมก็ตกใจเหมือนกัน จริงๆ วิชาพวกนี้ ถ้าเรียนสายการเงินหรือสายบัญชีจะรู้กัน แต่ถ้าสายอื่นก็จะไม่รู้เลย ผมว่าการเงินควรจะเป็นวิชาเบสิกในมหาวิทยาลัยนะ พอเข้าสู่วัยทำงานที่มีรายได้ ก็ทำให้รู้ว่ายังมีอีกมากมายที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเอง ยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจัดการและวางแผนได้ดีเท่านั้น เผลอๆช่วยลดค่าใช้จ่ายของเราไปได้เยอะเลย และทำให้มีเงินเก็บเพิ่มอีกมากมาย การเงินและการลงทุนจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเด็กเลย เพียงแต่ผู้ใหญ่อาจจะต้องสร้างช่องทางให้พวกเขาได้ทำความเข้าใจและคุ้นเคยกับมันมากขึ้น เท่านั้นเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับบทความในวันนี้ ผมก็ในส่วนตัวนะครับ ก็คิดว่าการเงินนะครับจะเป็นเรื่องที่เราควร ศึกษา ตั้งแต่เนิ่นๆครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ศึกษาเรื่องการเงินแล้วเนี่ย หลังจากที่เราเรียนจบระดับมหาวิทยาลัย แล้วเข้าไปสู่ในวัยทำงานแล้ว จะทำให้ เรา ไม่มีความรู้ในเรื่องของการใช้จ่าย รายรับ ที่เข้ามาเท่าไหร่และรายจ่ายที่เราออกไป เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้เรื่องการเงิน เราก็สามารถที่จะ เอาตัวรอดหลังจากที่เราเรียนจบนั่นเองครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ผมก็ขอจบบทความดีๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ